สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ปลาของผักมาจากฝั่งไทยวะนี่
อืม
<laughs> เป็นยังนี่มียังแน่นี่
ชื่อให้ อันนี้ของ
ปลาพี่ชายกันหน้าเพิ่นพี่น้อง
ของอีแม่ของแม่ซีเด้อจ้ะ
อืมเป็นยังอ่ะ
มังคุดแล้วก็มังเงาะ
มีมังคุดมังเงาะบ่
อืมรวม
อืมสองอย่างบ่
แล้วก็
เป็นยังเด้เนาะ <laughs> เผ็ดแตงบ่ พี่ชายกันหน้าเพิ่นพี่น้อง มามือใดมามือนี่บ่
ตัวนี้ตัวนี้ก็แม่นไก่วิเชียร
ไก่วิเชียรเป็นได้ฮะ
คนละโต
ไปเบิ่งดู <laughs> เบิ่งหน่อยหนึ่งดูฮะเป็นได้ฮะ
มึงเอาเพื่อนมาแล้วแกะเบิ่ง
อืมเมื่อเอาเทือนกันเนาะ
มันมันสิไก่มันสินุ่ม
มันสินุ่ม
มันบ่คือไก่บ้านเฮา
เออได้ฮะ
มันสินุ่มแล้วก็มันสินั่นไก่วิเชียรเด้อ
ไก่วิเชียร
เออ
อ๋อ ตัวเท่าไรอยู่ฝั่งไทยนะ
วิเชียร นี่นะ
อืม
เฮ็ดน้ำจิ้มเด้อ
ตัวเท่าไรนี่
ตัวร้อยสามสิบบาท
ร้อยสามสิบบาทอืมบ่แพงเนาะ
ร้อย
ธรรมดา
ร้อยสามสิบกับแพงเลย
ร้อยสามสิบแพงเนาะ
ตัวหกสิบพัน
อืม ของฝากมาแต่ฝั่งไทยเด้อพี่น้องเด้อนี่ มีหมักมังคุดเด้อพี่น้องเพิ่น ให้แม่ซีกับแม่เบียงคนละธงพี่น้อง เพื่อนละธงเนาะ ครับพี่น้อง <laughs> หมักมังคุดเนาะจะกินเลย อะไรกะขอบใจอ้นหลายๆพี่น้องก็สิไปกันหนาเนาะ ไปได้บ้าน เออมียังอีกฮะ
อันนี้ ของสิบพิน
มียังเกาะ
อย่างละเครื่องปั้นกัน มีแว่
แม่นยังก่อนนะ
แว่
แว่บ่
อืมอันหนึ่งบ่ได้ถึกๆได้นี่พี่น้องเอ้ย
โอ้แว่เด็กน้อยอมบ่
อืมของลิ้นเล็กน้อย
ของดินเด็กน้อย
แว่แล้วก็ปลาสลามแล้วก็เป็ด
คนละสองอันบ่
คนละสาม
ภาษา คนละสาม
อืม
อืมลูกสังลีนำบ่นี่
เออ
ลูกสังลีบ่ โอเคโอเคเบิ่งเถื่อสิเมื่อเอามือให้
จังรีมาพูดละยังไง
สังลีเพิ่นเฮ็ดงานได้
อยู่ซ้ายนะ
เฮ็ดงานอยู่หน้าซ้ายแหละบ่ได้เมื่อ
อ๋อคนมา
เพิ่นบ่ได้สูบมีรถปานใดรถเที่ยวมีคันหนึ่งรถประภาพยังแปลงบ่แล้ว
อืม
อืมพี่น้อง ขอบใจอ้ายไว้หลายๆเนาะ
มันเปรี้ยว เป็นบ่มีน้ำจิ้มบ่วะ
มีน้ำจิ้มบ่ เออไก่วิเชียรเนาะ
ไก่วิเชียร
อืม
โอเคละตอนนี้ละ
โอเคเนาะ ไปใช้กันหมดเลยจ้ะ <laughs> เอาอายเพิ่นจัดแจงให้เด้อพี่น้องใส่ถุงเนาะ
อืม อย่างละครึ่งเด้อปันกัน
อืม อย่างละครึ่งบ่
และ
มาเอ้ยอ้นกับน้องเมฆเพิ่นอ่า
ไก่ตัวมันเรือนะเฮาไว้กินไหน
เออไปกินตัวแต่ผู้เห็นแจ่วแจ่วผู้ว่ามันลายแต่ใส่บ่เลย
เอาแจ่วเขาไห่มาอันอันทงของไฟของมันได้แต่
บ่บ่บ่เห็นนะ
อันหาปั้นก็ลูกทางลี่เชฟเพนเด้อนี่
ตัวได้หาเอ้ยอ้น
อันนี้นะ ให้เขาปั้นกัน มันมีอย่างละอันอย่างละอันนี่นะ
อุ้ย อืม
อันนี้ของเด็กน้อยเขากัดเล่นนะ
อันนี้ได้จากบริเคียววะจ๊ะ
เดี๋ยว
ผู้นี้ได้นี่ผู้นางขมเมาอยู่บริเคียวบ่
บ่ได้แล้วเอาแล้วจะเอาไปเพียงกล่องสิคะ
อืม อืม
ไก่ใส่เนี่ยมันก็มุ่นแล้วกระตาหลุดแน่
เนาะแสกตาเนาะ
เออไก่มันสุก
อ้ายเป็นเอาไก่ไปกินนี่
อืม
เดี๋ยวสิแง่ เอาเนี่ยไปใส่เลยทงหนึ่งเป็นเอาไว้หรือบ่ สิหยัดขมั่วเลย
ไม่ดิมันมีน้ำจิ้มทงไผ่ทงมันเลยนี่อันนี้เพื่อนละทงเด้อ
ยังเกาะ
เอาไปเพื่อนเจ้าทงหนึ่งเพื่อนเดือนทงหนึ่งเด้อ
มากอันนี้ได้ อืม ร้อยร้อยเท่าไรอ้วนซื้อไปเลยนี่
ร้อยเดียว
ร้อยเดียวบ่
ไก่คือกันเพื่อนละทง
มาได้ไทยอยู่บ่นี่เรื่องมุกดาหาร
ไก่ย่างเสียมันนิ่มได้พอเสียให้กิน
อ๋อ
นี่
ลูกสังลีคนละสามบ่
มันคนมีมี คนละอันคนละอัน
คนละอัน อืม มึงเพื่อไปแล้วมือได้ว่างๆจะไปให้เพิ่น เพื่อเพิ่นมา
น้ำจิ้มเหม็นบ่ตัวนี้ ที่เขาแถมให้
บ่มีอยู่ในหันอยู่
บ่มีบ่มีบ่มี
บ่มีแล้วได้เขาใส่ถุงเดียวกัน
อ่ะพี่น้อง สี่เดินทางกลับเลยเด้อพี่น้องมานี่เนาะเดี๋ยวเอารถมาเขามาใส่ก่อน เฮ้ย ม่วนว่าไปไทยฮะ
ไว้ดื้ออยู่พุ่นแล้ว
ดื้อว่าไปเลยวัน
ไอ้ดื้ออยู่พุ่นแล้ว
เบิ่งคือบ่ขี้ดื้อซะเบิ่งนี่
อืม ดื้ออยู่พุ่นแล้วนี่ก็ได้
เบิ่งหน้าบ่คือบ่ขี้ดื้อเนาะไอ้อ้นเนาะ
โอ้ยบัดเพิ่นบ่ดื้อ บัดดื้อก็ดื้อแล้วผู้ชาย
อืมค่ารถบ่แพงบ่อ้นไปพุ
โอ้บ่ได้บ่แพงได้โตดไป
บ่แพงบ่
ค่ารถนะเช่าหาพัน
อืม
จำบัตรสิบพันกีบเป็นสามสิบห้าพันฮอดพังไทย
เออเฮ็ดบัตรเหลืองเนาะสามวันบ่
อืม
อืม
ปึ้มได้แต่ว่าคันเจ้าบ่ได้ยังบ่ทันเฮ็ดปึ้มนะเฮาไป เฮ็ดหนังสือผ่านแดนน่ะแสนสาม
อืม
ไปเทื่อหนึ่งแสนสามแล้วก็มาจำบัตรนั่นสิบพันเป็นแสนสี่
อืม
ค่ารถเช่าหาพันเป็นแสนหกสิบห้าพันฮอดฝั่งไทยฝั่งไทยบ่ได้เก็บเงินจักบาท มีแต่เสียแต่ฝั่งลาว
อ๋อ เสียแต่ฝั่งลาวเนาะ
อืม
เบิ่งจะไปคือง่ายๆดอกเห็นไปเนาะ
เอ้ามันสิเป็นติซะ มันไปง่ายๆ
อืมแต่บังคับรถจักรไปเองนี่บ่ได้บ่
โบ
บ่ได้เนาะ
บ่ได้โอ้ยคันให้รถจักรข้ามไป
อืม
เออขี่รถจักรไปเองนะครอบครัวนี่คนละ คันแล้วแหละ
<laughs> ก็บ่ได้ไกลไปไหนที่เนาะแต่นี่ไปพุ่นเนาะ
เออ ฮอดบอนบ่เอาก็ได้รถใหญ่นะ
อ่ะกลับก่อนพี่น้องบัดนี้เนาะอ่ะเบิ่งฝนก็คือสิตกอีกแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้มาอีกแล้วมืดฝน อ่าพี่น้องตอนนี้ก็มาฮอดเฮือนเลยเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้
อ่าแม่ทักทาย เอฟ ซี นี่แม่
สบายดี
อ่าสบายดีเด้อ เอฟ ซี
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
พ่อแม่พี่น้องทั้งหลายเด้อ
อ่าอันนี้ก็อันนี้เอาไปให้
มาเนาะ
นี่ของ
บ่ฮะ
ของร้านเพิ่นอันนี้เอ้ยอ้นเราเอามาให้ อันนี้คนละทงเพิ่นเอามาให้
เออ
นี่ห้าสิบพันนะเรา
อ่าขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อพี่น้อง เอฟ ซี
คนตาม ส่งมาตรวจเที่ยว
เพิ่นผากมาเนาะ
อืม
ผากมาให้แม่ตีเนาะครับแว่เนี่ยมาให้
แม่ร้านของ
เบิ่งเบิ่งดูแม่
ของเซ็ต
เบิ่งดูแม่ย่างนี่
ของซิปเพชรเนี่ย
ซิมึงดูไก่วีเซียนเพิ่นว่าไก่อยู่ไทยเป็นอะไร
ไก่วิเชีย
ไก่เนื้อนุ่มเพิ่นว่าลองมึงดู
เนื้อนุ่มมาดูเพชร
ซิม
ที่มันดูไก่เนื้อนุ่มเว้ย
ไก่เนื้อนุ่ม
ดังเลย ไก่เนื้อนุ่มเพิ่นว่า
ยังไง
มีแว่สำหรับเด็กน้อย
แว่ว่าสำหรับเด็กน้อยเอามาให้หลาน
ระวัง แขวเขากำลังขึ้นใหม่เขาจะกัดเนาะ
อันนี้อันนี้ก็เมนบ่แว่นะ
แม่นนะ
โอ้
แม่นหมดเลยแหละ
ลูกเป็
อีกอีกอีกสามอันจะปูให้
ขอบคุณหลายๆ
เดี๋ยวไว้ให้ลูกสังลี่ตัวนะ
ร้านแล้ว
น้องอุ่นเอ้ย
อือหือ
ขอบคุณหลาย
อืมสิเอาหมากใหม่มาให้แม่เนาะ
ซีมึงดูนี่ แล้วว่าย่ามันเน่าทิ่มแล้วว่ามืออื่นแล้วก็ต้องเอามาให้เลยมื้อนี้แล้วว่า
พอดีเลยกำลังนั่น
กำลังเปิดเนาะ
ตื่นพอดีเลย
เออคนญาติว่าเน่าก็โอ้ยญาติว่าเน่า
ๆพอก่อน
โอ้ยขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนเด้อ
ตามเรื่องเลยก่อน
ขอบคุณกันหน้าตาอ้น
ขอบคุณเด้อ
ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคน
ไก่คนละโตเพิ่นว่าอันนี้คนละทง
เออ
อ๋อนี่แม่
ไก่วิเชียน
โอ้
ขนาด
ขอบคุณ เอฟ ซี
ขอบคุณหลายๆ
ขอบคุณกันหน้าตาอ้นเด้อซื้อของฝากมาให้
ร้านนี่แล้ว
ได้แว่ได้บดูดมือแล้วบัดนี้
อันนั้นอันอันละสี่ร้อยหรือสามร้อยแล้วละมั้งต่ออันหนึ่ง
อย่าเด้อห้ามเปิดเด้อมัน
ปกติดูดมือพี่น้องเลย
อ่ะอ่ะเดี๋ยวไปพุ่นก่อนพี่น้องไปให้ทางพุ่นก่อน
คุณ
อ่ะไปพุ่นต่อพี่น้องอ่ะพี่น้องมาหอดเฮือนเลยเด้อพี่น้องบัดนี้อ่ะไม่เบียงเพิ่นพี่น้อง
พี่น้องแม่มีของตอนของผาก
อ้าว ของผักจากอันนั้นแหละเอ้ยอ้นอะไรเพิ่นว่า
โอ้
แล้วพี่ชายกาหน้าเพิ่นมาแต่หมุกดาหารแต่เพิ่นเอาหมากไม้มาให้แล้วก็
โอ้
ไก่วิเชียนคนละโต้เพิ่นว่าได้ไก่ไก่เนื้อนุ่มมาสิมึงดูฮะ
โอ้ค่ะค่ะค่ะ
มาแต่ไสนะ
เพิ่นมามุกดาหารเด้เพิ่นไปมุกดาหารไปไทยนั่นแหละเนาะไม่เบียง
ยังกันนี่นะ
เอานะไก่วิเชียนซิมึงดูไก่เนื้อนุ่ม
ดูฮะอลัง
เนื้อนุ่มนะบ่คือไก่แบบเฮาย่างเนี่ยไก่เฮาย่างจะเป็นแบบหนึง
ผักอะไรหมักมังคุดอีแล้วแม่แห้งหมัก
ที่หมดเลยพี่น้อง
อยู่คนละทงอยู่เฮือนกันนี่ไง
โอ้
คนละทงเลยกะไก่คนละโต
โอ้ขอบใจหลายๆเด้อ
อืมอ่ะพี่น้องเอ้ย
แม่
ดีแท้
ของผักจากตาอ้นกันหน้าเด้อเพิ่นมาติหมุก
ภาพพี่น้อง
แม่ซี่มึง
ที่พ่อไปใช่เลย
ก่อน
พ่อเราบอกทำมื้ออื่นนี่ยังไม่เน่าหรอกก็เลยบอกให้มื้อนี้มันขำ
อืมอืมอืม
อืม
หาก็มามื้อนี้บ่
อืมมาหาก็มาฮอด
โอ้โชคดีดีเนาะมื้อนี้
อืม
กินหมากไหม้เกือบมื้อมือพี่น้องอืม
ไม่พี่น้องเอ้ย คนละถุงไก่คนละโต
อืม
<laughs> ฮะ
กินหมากไม้เกือบมื้อมื้อพี่น้อง
เย็นกระเพาะพี่น้องอันนี้
<laughs>
แม่มักที่สุดเลย
ที่สุดเนาะ
มังคุดเนี่ย
แล้วก็แว่น้ำแว่เด็กน้อยคนละสามอันเราให้
โอ้
ให้ลูกสังลีกับลูกเซเพนเพิ่นนั่นแหละ
แม่นแม่นแม่นโอ้
อืม
แซ่บอีหลี
เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวโตดก็ขอจบขอลาไปก่อนเด้อพี่น้อง ได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจช่องบ่าวโตดเซโน Channel นะพี่น้องเนาะ ผู้ฟ้าไม่เปลี่ยนพี่น้องฝนสิตกอีกแล้ว
อ้าวหมายหลายเลยเนาะ
เอาสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนพี่น้องสบายดีพี่น้อง